เฮ้ย
เอาเรื่อง
อีแรงเลิกอีกาเปลี่ยน
เขาไม่เป็น
เขาส่งรหัสบอลมาว่ะ ใคร
มีใครติดอะไรหรือเปล่า
อ๋อ มันจะแฟดลง
มันลึกมาก
ต้องให้ว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ วันละดูละทีละโปรไฟล์ I love you 6 7 8 9 I love you every day and night I love you โอ้แม่ darling โอ้โอ้แม่ darling วันละดูละทีละโปรไฟล์ I love you 6 7 8 9 I love you every day and night I love you แม่ darling โอ้แม่ darling ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอวันและคืนก็ยังคิดถึงเพียงเธอใจน้อใจก็ยังคงฝันละเมอเพ้อจนหมดใจและคืนเดินมาและพ้นและไปใจก็เคยที่รักความกัน
ฟอร์จูเนอร์ไปได้เราก็ไป
มีเพียงฉันและมีเพียงเธอที่อยู่ด้วยกัน